เออตัวนั้นอัดมาบอกเกินเรื่อง นี่ดีนะล่ะตัวเกรดกันไม่ง่วง
ครับสวัสดีครับก็อยู่กับชายบ้านนานะครับ เอาเป็นไร
ล่ะเกรดกันมัน
อันนี้ดูดิ
แต่เย้ย
ต้องตักใช้ธรรมดาเลยนี่ด่าตามเลย
ตาเยอะก็ตาได้เจียนบอกแล้ว
แต่เย้ยเป็นไร
คันซีคันซีสำรองหัก
กาสีสำรอง แต่เย้ยบอกว่ากาสีสำรองหัก
รอยโตนี่เชื่อมเลยตู้
โอ้
เชื่อมตู้
โอ้นี่ขาดเลยครับนี่ นี่ แล้วก็นู่น
ได้อย่างนี้นะคนถามว่า
โอ้
อันนั้นภาษาลาวเขาเอิ้นฮาน
<laughs> โอ้แต่เย้ยนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลย ขาดหมดอ่ะ
ใจเราเกลือน่ะ
<laughs> โอ
อารมณ์ของใครตัวตัวอัดกล้องอ่ะรูปร่างไงได้ฮานี่บ้า
้
ได้ยังไงเฮ้ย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  มันเนี่ย
โอ
มาตัว้
อันนี้แหละสมคำล่ำลือที่เขาบอกว่าหักหมดหักหมดนี่แหละ
พอแมนฮาน
โอ้ เย้ยงานนี้ก็เลย
งานเข้าครับ
ต้องบาดเจ็บ
ซ่อมอีกแล้วครับมาได้ก็สี่เที่ยวครับซ่อมเลยครับ
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่า
มันจะว่า เมื่อเช้าก็สายระเบิด
ต้องถอนตัว แต่เย้ยต้องถอนตัวครับงานนี้ โอ้
ไอ้มาโคกเลยวันนี้แปลกๆครับ
ไม่อยากวิ่งงานเหรอ
ร้อนเอาเอาก็มันหักนะ อันนี้ก็หักเหมือนกันมันหมดอายุ
อ่า อ่า
เออตอนนี้เราทำกันแบบพวกไง ใจก็ไม่อยากไปหรอก ใจอยากอยู่แต่รถอยากไป
ไม่ใช่หรอก ถ้าคนไม่ขับรถไม่ไปหรอก แต่เย้ย
ไอ้ไอ้เจ้ายังมาพูดดีๆนะเว้ย ไม่คุ้มนะเอ็มร้อยหนึ่งขวด
นับตัวมาถ้าจะไปนับตัวมา
เอออ่ะนับมาเช็คเที่ยวมา โอ้ยวิ่งได้ห้าเที่ยวก็จะถอนตัวแล้ว
ห้าเที่ยวได้หรออุ้ม โอ้โห พูดเป็นเล่นนะนะห้าเที่ยว โอ้โหเต็มกล่องเลยเขาเลย
อ่ะ
ห้าหก เจ็ด
ได้กี่เที่ยว
เก้าสิบ
ได้กี่เที่ยวนี่จะถอนตัวนี่ได้กี่เที่ยวอะ
สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า หกสิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ย่ายี่สิบสองเที่ยว
ยี่สิบสองเที่ยวครับ
ไปร่มก่อน
ย่า
ไม่ว่าตัดดิ
มีร่มอยู่นี่
ไม่ ทำเอง
เชื่อมเอง
นั่นแหละ
โอ้
บ้านอยู่เถอะ เต็มการไปบ้าน
โอ้อันกลองดูรังไงน้องมัน
จะเคย
แค่จะได้หรือ
ตอนเรียนโตเลย
แค่เราไปเจียวก็มือตัวโอ้มาเนี่ยแบบไปก็ไปโอ้มาเลย
<laughs>
ว่าจะจะเลย
ครับเราก็จะเดินไป ต่อนะครับเดินไปดูโอ้ยขนาดคนเดินยังจมเลย แล้วรถใส่ดินล่ะมันจะไปเหลือล่ะ ก็เดินเข้าไปครับ เจ๊พึ่งบอกว่า มา ถึงกลางสระแล้วจะถอยไม่ได้ ต้องเอาให้เสร็จ เจ๊พึ่งได้กล่าวไว้ หัวหน้าจรยได้ยินคำนี้ก็เดินแมคโครมาขุดต่อเลยครับ เดินเจ้าฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ มาขุดต่อเลย เอาไป เข้าใกล้ไม่ได้นะฝุ่นครับ ไม่พ้นครับ น่า ไป อ่า ก็ใส่ดินไม่ได้เยอะครับก็ใส่ประมาณนี้ครับก็ค่อยทอยไปเรื่อยๆครับผม เหมือนกับวิ่งอยู่บนน้ำเลย งานนี้ เข้าใกล้ไม่ได้ก็ฝุ่นครับ หัวหน้าจรดนี่หาวิธีแกล้งได้ทุกสถานการณ์นะครับ แต่ถ้าโคลนนี่อยู่ไกลขนาดไหนก็ถึงนะครับก็โยนถึงนะครับ แต่ ฝุ่นนี่ เราต้องดูทิศทางลมให้ดีครับ คือดินแถวนี้ดินคุณภาพดีมากเลยปลูกอะไรก็ ปลูกยิ่งปลูกมะพร้าวยิ่งขึ้นดี เพราะมัน ดินมีความชื้นตลอด อ่าไปพอแล้ว ส่งเลยอ่ายังไม่พออีกแถม เคยใส่เยอะครับพอมาเจอดินอย่างนี้ใส่ไปก็ มันแบบ ดูไม่เยอะสักทีนะ ก็ ถ้าปกติดินอย่างนี้ต้องใส่แบบ ค่อยๆใส่ค่อยวิ่งไปทอยไปครับ อ้าวไปได้ครับแน่ ก็ ใส่ประมาณสัก สี่ตักนั่น รู้ว่าแบตไม่ดีก็ไม่ประคองรถ เวลาดับแล้วก็ จะเข็นกระตุกยากแต่ตอนนี้ อ่ะแล้วจะเป็นยังไงถ้ารถสตาร์ทไม่ติดอย่างนี้ ก็ดูหัวหน้าจรุยจะทำแบบไหน อ้าวโชเฟอร์ก็ไม่ลงมาบอกครับ อ้าวไป ไป น่าเป็นเรื่องแล้วทีนี้ เป็นเรื่องเลย โชเฟอร์ก็ไม่ลงมาบอกครับว่ารถสตาร์ทไม่ติด กระตุกเลยเออ โอ้ อ้าวพ้นไม่พ้นเอาเอาเอา เอาอย่าอย่าอย่าครับอย่า จอดไว้เฉยๆครับ เอ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามตอนต่อไปครับว่าจะเป็นแบบไหนมาแบบไหนนะครับ อ่าสวัสดีครับ